ก็คือท่านก็รับสั่งว่าเป็นครูอยู่ใช่ไหมถ้าเป็นครูก็ช่วยสอนลูกศิษย์เนี่ยให้มากๆหน่อย เพราะงานด้านสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยมีคนทำได้น้อย ท่านก็จะรับสั่งประโยคนี้อยู่ให้ได้ยินอยู่บ่อยๆเพียงพระราชดำรัสคำเดียวว่าอืมสวยเราก็ประทับใจปลื้มใจมากนะ จนทุกวันเนี่ยนะ คืออันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ประทับใจมากแต่ท่านเองเนี่ยท่านทรงมีความรู้มากเรื่องงานทางด้านสถาปัตยกรรมไทยอยู่แล้ว อ่า คือจะต้องทราบว่าในรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะ ประชากรมากมายมากกว่าในรัชกาลที่ห้ามากกี่เท่าตัว ความต้องการในเรื่องสถาปัตยกรรมไทยยังคงอยู่และยังมีจำนวนมากอยู่เพียงแต่หาคนทำเนี่ยได้น้อยเพราะเราไปเล็งติดอยู่กับไอ้ อาคารสมัยใหม่ที่มันเป็นความต้องการของประโยชน์ใช้สอยของคนในเมืองในรุ่นใหม่เช่นศูนย์การค้า office building อะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ในฐานะที่เป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์และมีพระพุทธศาสนาเป็นหลักอยู่เนี่ยงานสถาปัตยกรรมไทยที่เป็นแม่บทนะในความงดงามเนี่ย ยังจะต้องรักษาต่อไปแล้วทำงานทุกงานก็หมายความว่านี่คือตำรา ที่เป็นของจริงไม่ใช่ตำราในหนังสือนะแล้วมันก็อยู่ไปเพราะว่าอาจารย์ถือว่างานสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยสร้างแล้วไม่ค่อยมีการรื้อถอน มันจะอยู่เป็นร้อยปีพันปี นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจอาจารย์ที่ได้ทำถวายเบื้องพระยุคลบาททั้งหมดนะ